หากมีเวลาลองแวะมาเที่ยวชมดูได้นะคะ เราขอรับรองด้วยความจริงใจเลยล่ะค่ะ ว่าท่านผู้ชมจะต้องประทับใจสถานที่แห่งนี้ไม่น้อยกว่าพวกเราเลยค่ะ ท่านผู้ชมคะ สารคดีถ้ำเขาประทุนที่ผู้ชมได้ชมผ่านไปเมื่อสักครู่นี้ ทางทีมงานของเราได้เจอเรื่องประหลาดเหลือเชื่อเป็นอย่างมากค่ะ โดยรูปที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่ในจอขณะนี้ เป็นภาพถ่ายจากกล้องดิจิตอล เป็นกล้องภาพนิ่งค่ะ โดยมิสเตอร์ดีเทอร์ได้เข้าไปเก็บภาพนิ่งระหว่างหน้าพระประธาน ภาพออกมาก็เป็นอย่างที่เห็นนี่แหละค่ะ ภาพที่ถ่ายอยู่ในถ้ำพระประธานนี้ประมาณสิบกว่าภาพ แต่มีอยู่สองภาพค่ะ ที่มีภาพปริศนาปรากฏขึ้นมา ในวันรุ่งขึ้น ทางทีมงานก็รีบกลับมาที่ถ้ำเขาประทุนอีกครั้งค่ะ โดยการมาครั้งนี้เพื่อจะพิสูจน์อะไรบางอย่างที่ยังค้างคาใจกับทีมงานของเรา เราได้นำรูปถ่ายสองรูปมาด้วย และนำมาให้พระที่อยู่ในวัดแห่งนี้ได้ดู พระทุกรูปได้เห็นก็ยังไม่สามารถบอกได้ว่าภาพที่เห็นนี้เกิดขึ้นได้อย่างไร ทางด้านอาจารย์สุนทรซึ่งเป็นโปรดิวเซอร์ของรายการได้วิเคราะห์อย่างคร่าวๆว่า อาจจะเกิดจากควันบุหรี่ ดังนั้นทางทีมงานจึงกลับเข้าไปในถ้ำนั้นอีกครั้ง เพื่อจะมาจำลองการถ่ายภาพให้เหมือนกับครั้ง ก่อน
Was in the backside some light? Go to the backside.
โดย มีการกำหนดการปิด
Everything was off, no?
เปิดไฟใน
Off, off. There was no light.
ถ้ำให้เหมือนเดิมทุกอย่าง
Yeah.
พร้อมกับตำแหน่งของมุมกล้อง อยู่ที่เดิมทุกประการ
Like this. So I took the picture from.
โดยจะ เปรียบเทียบกับรูป
Where is the This is the,
ถ่ายที่เรานำมา ด้วย
this is this one, huh? This corner.
รวมทั้งการกำหนดการปิดเปิดแฟลชด้วยค่ะ จากนั้นเราก็ลองพ่นควันบุหรี่ใส่บริเวณหน้ากล้อง ทั้งระยะใกล้และไกล เราทดลองถ่ายอยู่ประมาณร่วมสองชั่วโมง ภาพที่ได้มาไม่เหมือนกับครั้งก่อนเลยค่ะ ควันของบุหรี่จะกระจาย ไม่รวมตัวกันเหมือนในภาพที่เราถ่ายครั้งก่อน ทั้งๆที่ครั้งก่อนระยะของลมและแรงลมก็พอๆกัน เรามาลองดูชัดๆอีกครั้งหนึ่งนะคะ จะเห็นได้ว่ากลุ่มควันเมื่อครั้งก่อนนั้นจะไม่เหมือนควัน จะคล้ายๆเป็นแท่งนูนเห็นได้อย่างชัดเจน จากนั้นเราก็ทดสอบกับกล้องวิดีโอบ้าง ผลลัพธ์ออกมาก็เหมือนเดิมค่ะ กลุ่มควันจะไม่จับตัวกันเป็นกลุ่มก้อนเหมือนภาพที่เราถ่ายมาในครั้งก่อน เรามาดูกันอีกครั้งนะคะ จะเห็นว่าภาพถ่ายครั้งก่อนนั้น กลุ่มควันจะหนาแน่นมาก ก่อตัวกันเป็นก้อนหรือเป็นแท่งเลยค่ะ
You think this is not not smoke?
No.
Oh, not smoke.
No. And then, anyway, it cannot come from down.
อันนี้มันอยู่ประมาณกึ่งกลางถ้ำแล้วนะกึ่งกลาง
It cannot come from down here anyway.
อ่ากึ่งกึ่งกลาง
ถ้ำแล้วนะ
No?
ถ้ำ
ตรงหลอดไฟพอดีนะหลอด
Starting from here.
อ่า
ไฟพอดีช่วงหลอดไฟพอดีตรงนี้นะกึ่งกลาง
อ่า ถ้าควันบุหรี่มัน
This,
คงจะไม่
this part we
ไม่ใช่
ไกลขนาด
like a,
ไม่ใช่ไม่ใช่
นั้นนะ
like a ball, huh?
อ่า
Like a, like a trunk of elephant, huh?
อันนี้คือด้านใกล้เลยด้าน ใกล้ของกล้องอะนะ
Like an elephant trunk.
อ่า
อันนี้คือใกล้กล้อง
อืม
แต่ถ้าดูดคงจะไม่ไม่ลักษณะ
ถ้าถ้าไม่ถ้าดูดจริงๆควันก็จะละเอียดขนาดนี้จะเลย
ใช่
เราจึงได้สรุปกันเอาเองเลยนะคะ ว่าไม่ใช่กลุ่มควันจากบุหรี่แน่นอน
อันนี้ไม่ใช่หรอกโยม เพราะกล้องถ่ายรูปที่เขาถ่ายไปธรรมดาในกล้องธรรมดานี้ก็จะมีภาพแบบนี้ออกมาเหมือนเหมือนกันหมด อาตมาเคยไปถ่ายก็เป็นอย่างนี้ดูไม่ได้ก็มีมันมีแต่ควันขาวไปหมดเลย
อาจารย์คิดว่าเป็นปาฏิหาริย์หรือเป็นอะไรหรือเปล่าครับลักษณะอย่างนี้เป็น
อย่างนี้เขาบางคนเขาว่ามันเป็นปาฏิหาริย์ของเขาที่มันอะไรมันจะมีไออะไรออกมาที่เรามองไม่เห็นนั่นนะพอมันมาเจอแสงพวกนี้มันจะทำให้มีแสง เนี่ยมันเป็นอย่างนี้อย่างที่เห็นนี่ เขาว่ามันแปลก
แต่บางคนก็บอกว่ามีผีมีอะไรอยู่ในนี้
อ่า อ่าบางคนเขาก็ว่ามีผีมีสางมีอะไรอยู่ก็แล้วแต่เขาจะเชื่อถือนะคนเขาศรัทธาเขาเน้นว่าผีก็ผีอะนะ อ่า
แต่ว่าถือว่าเป็นรูปที่แปลกใช่ไหมครับ
แต่ อ่าถือว่าเป็นรูปที่แปลกที่มัน ที่ว่าเราไม่ได้จินตนาการหรือไปแต่งเติมอะไรของมันมันเป็นมาธรรมชาติอย่างนี้ อ่าอย่างนี้ยังยังชัดนะที่ยังมองเห็นบ้างเนี่ยแต่เมื่อเมื่อก่อนนี้ถ่ายไปนี่ ถ่ายภาพไปนี่ เหมือนกับเขาก่อ หรือว่าเผาถ่านอะไรขึ้นอย่างนั้น จะมองไม่เห็นพระประธานเลยก็มี เนี่ยจะเป็นอย่างนี้ แต่นี่ดีนะได้ได้มีควันขึ้นอย่างนี้เขาก็ว่าแปลกนะนี่เหมือนกับมังกรเลย
ครับ
นะมัน
บางคนบอกว่าเหมือนมังกรบางคนก็เหมือนเด็กบางคนก็เหมือน
อ่า แล้วแล้วแล้วแต่คนจะมองในแง่ไหน
แล้วแต่คน แต่แต่ว่ามองแล้วเป็นรูปเป็นร่าง
เป็นรูปเป็นร่างเนี่ยนะมันก็แปลกเหมือนกันนะโยมเพราะอาตมาเองก็เออมันก็เป็นของธรรมชาติของมันนะนะ อ่าที่มันมันมันเป็นมาอย่างนี้เราก็ดูก็ เออธรรมชาติก็สร้างมา มันก็เป็นอย่างนี้ก็ได้เรียนรู้
ทีนี้ก็แล้วแต่ความเชื่อของแต่ละบุคคล
ความอ่าแล้วแต่ความเชื่อของบุคคล บางคนเขาศรัทธาแบบไหนเขาว่าผีก็ผีว่าเทวดาว่าอะไรก็แล้วแต่แถวนี้เขาก็คุยกันเรื่องนี้อยู่บ่อยประจำเหมือนกัน
ครับ
นะ
ครับขอบคุณท่านอาจารย์มากครับ
อ่าเจริญพรโยม
เราได้สร้างภาพลายเส้นขึ้นมาตามจินตนาการของพวกเรา ก็จะได้รูปร่างแบบนี้ล่ะค่ะ ดูแล้วเหมือนกับเป็นรูปตัวอะไรสักอย่างหนึ่งกำลังอุ้มอะไรอยู่ทำนองนี้ล่ะค่ะ ท่านผู้ชมลองจินตนาการดูนะคะ ว่าเหมือนอะไร เราได้ทำภาพกราฟิกเปรียบเทียบให้ท่านผู้ชมได้ชมในหลายๆแบบด้วยค่ะ
อาจารย์ว่ารูปนี้มัน คิดว่าใช่ ควันบุหรี่หรือควันอะไรหรือเปล่า
มันไม่ใช่ มันเป็นของมันเกิดบ่อยนะแบบภาพแบบนี้นะ มันเกิดบ่อยแล้วแต่ความเชื่อถือของคนบางคนว่าเป็นของสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะอาตมามันของธรรมชาติมันเป็นของมันเองอะนะของเป็นเอง แต่เราไม่เชื่อก็อย่าลบหลู่ของพันนี้นะของมันเป็นเองมันพูดลำบากอะนะ
แล้วมันเคยเกิดขึ้นมาอย่างนี้ไหมครับอาจารย์
มีถ่ายรูปมีเกิดบางทีก็เป็นเส้นแบบภาพโทรทัศน์มันเป็นเส้นตัดออกเป็นภาพสีเขียวสีน้ำเงินเต็มไปหมดน่ะ มี แต่พวกร่างทรงมาว่านี่พญานาคมีเยอะ ว่าเจ้าที่แรง ที่นี่เจ้าที่แรงเขาว่า ของพวกนี้ของเป็นไปได้ของพูดยากอะนะ แต่พูดทางด้านพิหาก็อย่าหาว่างมงายอีกแต่ของมันเป็นเช่นนั้นเอง
ก็แล้วแต่ความเชื่อของแต่ละคนนะครับ
เออแล้วแต่ความเชื่อของมันนี้มันมีอยู่ มันมีอยู่
ครับ
แต่มันไม่ใช่ทางพ้นทุกข์อะนะ มันไม่ใช่ทางพ้นทุกข์ของมันนี้มันมีอยู่ เออของอัศจรรย์ของมันนี้มีอยู่ของลี้ลับมันมีเยอะแยะ เออของมันนี้มี
ครับแล้วมีทางชาวบ้านนะครับชาวบ้านเขาบอกว่ารูปนี้เขาบอกว่ารูปนี้เขาบอกว่าที่รูป ก็เป็นรูปผีเป็นปีศาจลักษณะอย่างนี้เป็นผีเป็นอะไร
อืม ไม่ใช่ เป็นไปไม่ได้หรอก ถ้าพูดถึงเรื่องนี้คือถ้าพูดถึงเรื่องด้านจิตใจด้านนี้คือรูปสีขาวนี่คือหมายความผู้มีความบริสุทธิ์นะนะ สีขาวนี่สีสีผู้มีความบริสุทธิ์ อย่างพวกถือศีลถืออะไรมาคนต้องแต่งชุดขาวคือจิตใจที่ใสแล้วมันจะขาวบริสุทธิ์งี้ไม่มีความโลภความโกรธความหลงก็มาเบียดเบียนจิตใจมันเลยขาวแบบนี้เนี่ย ธรรมชาติ
แต่ว่าที่ดูอาจารย์ดูดูรวมๆแล้วอาจารย์คิดว่าไม่ไม่น่าจะใช่ควันไฟหรือควัน
เออ ไม่ใช่ของมันเป็นเองมันเป็นบ่อยบางทีถ่ายรูปก็เป็นเป็นแสงเป็นอะไรมีบ่อยเป็นเกิดบ่อยทำนั่นน่ะ เกิดบ่อยมาก
ครับครับขอบคุณท่านอาจารย์มากนะครับ
อ่า
ท่านผู้ชมคะ จากพระสองรูปที่ได้ให้ความเห็นแล้ว เราก็ค่อนข้างคล้อยตามนะคะ สิ่งที่ลี้ลับที่เรามองไม่เห็นยังมีอยู่ในโลกนี้เสมอ ไม่ว่าจะเป็นที่ประเทศไทยหรือประเทศอื่นๆ ซึ่งเราก็จะได้รับรู้ข่าวคราวเรื่องแปลกๆเช่นนี้อยู่เรื่อยๆ ดังนั้นจากภาพถ่ายที่เราได้ให้ท่านผู้ชมดูอยู่นี้ ทางเราจะไม่ตัดสินใจว่าเป็นภาพอะไร ไม่ว่าจะเป็นผี ปีศาจ วิญญาณ หรือว่าเทวดา เราจะไม่ชี้นำใดๆทั้งสิ้น ก็แล้วแต่ท่านผู้ชมจะใช้วิจารณญาณกันเอาเอง ว่าท่านคิดอย่างไรกับภาพที่เห็นนี้ แต่อีกอย่างหนึ่งที่สำคัญที่สุดที่เราอยากจะบอกกับท่านผู้ชมว่า สิ่งลี้ลับที่ยังเป็นปริศนาหาข้อพิสูจน์ไม่ได้ในโลกของเรานี้ มีอยู่มากมาย และมีมากว่าพันปีแล้ว สิ่งมหัศจรรย์เหลือเชื่อและความอาถรรพ์นั้นมีจริง ถึงแม้ว่าทางวิทยาศาสตร์ยังไม่ให้การรับรอง แต่ที่ไม่รับรองนั้น ก็เพราะว่าเขาเองก็ยังหาข้อพิสูจน์ไม่ได้เช่นกันด้วยเหตุนี้ท่านจะเชื่อหรือไม่ก็ตาม หากท่านไม่เชื่อก็อย่าไปลบหลู่ อย่าไปท้าทายกับสิ่งที่มองไม่เห็นหรือสิ่งที่ไม่มีตัวตน มันอาจจะเป็นอาถรรพ์ที่นำภัยอันใหญ่หลวงมาสู่ตัวท่านและครอบครัวได้ สวัสดีค่ะ